ตอนนี้ก็พักแปงกบเด้อพี่น้องเด้อ กบพ่อวันแปง แปงตลอด มารอบนี้จะแปงตลอดเนาะพี่น้องเนาะ <sighs> กบได้หลายแผ่นพี่น้องเอ้ย ช่างเนียงเป็นคนกบเด้อพี่น้อง คันช่างภาพนี่สิปะไว้ สิเฮ็ดเวียกครึ่งหนึ่ง สินอนครึ่งหนึ่ง ช่างภาพ บ่แม่นช่างนะ ช่างเขาบ่เฮ็ดกันแบบนี้ ช่างเขาต้องดุ ต้องหมั่น ต้องขยัน พวกนี้ มีแต่สิกบส่ำกบได้แหล้วพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็กบบ่เบิดดอกเนาะ น้ำส้มหวานๆ มันแม่นของไทยบ่พี่น้องเอ้ย เด้งดังหว้า น้ำส้มตราดังหว้า อันนี้สิเป็นรสอีสัง คันตาลูปบ่ แคนตาลูป หวานๆ ว้าว ได้นอนเว็นมื้อนี้รู้สึกว่ามีแฮง มีแฮง หน้าดำเลย บ่ได้ใส่โฟมมา ตอนมาอยู่ใหม่ๆ ใช้สบู่เบนเน็ต ขี้ค้านใช้หลายอย่างพี่น้องเอ้ย ตอนแลงนี่ก็สิว่าแกงหน่อไม้นี่ แกงหน่อไม้บ่ใส่หยังแหน่ แกงหน่อไม้ซื่อบ่ ฮะ มีใส่ได้ซื่อๆ ฮะ มีบ่ ขึ้นเบิ่งละ ขึ้นเบิ่ง แกงใส่ซี้นเนาะ โอเค ตามนั้นล่ะ ให้เลยพี่น้อง <coughs> แล้วตัวนี้เอาไว้เฮ็ดอันนี้มันพี่น้อง กบได้หลาย ประมาณ 10 20 30 40 พู้นแหละ ช่างเนียงเพิ่นอยากไปหลิ้นต่อพี่น้องเอ้ย อยากเมือบ้าน ฮะ หลิ้นอีสัง ไปหยัง นอนนี่ละ
ไม้ก็กบแล้ว เมือเผาไม้
เอ้า
ไม้ตัดอีก
คันสิในก็สิเฮ็ดกินเลย คันบ่เมือนี่ ว่าจั่งใด เมือยังเสียเงินเสียคำเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ฮะ
เฮ็ดแนวใด เอาแนวใด
เฮ็ดเวียกต่อบ่ หึ
ใจอยากเฮ็ดเต้าหีเมี่ยง หีเมี่ยง หีเมี่ยง
บ่น่าเฮ็ดรอบนอกก่อน อยากเมือบ้านต่อบัดนี้ โอ้ย หากะลงมาเฮ็ดเวียกมื้อเดียวก็อยากเมืออีกวะเนาะ ก็บ่จักแนวแล้ว เมือก็เมือแล้ว มานำกันสองคนก็เมือแล้วเนาะ ไผสิอยู่นอน เครื่องข้างของไผแน่ เฮาตากเรียบร้อยแล้ว เฮาซักตากเรียบร้อยแล้ว ตกเบิด โอ้ยเนาะ ซักมือนี่เมื่อยๆ พี่น้องเอ้ย บ่มีตู้ซ้ำ แห้งเบิดละ นี่ หลักสัญญาณเด้อพี่น้อง โหลดคลิปประมาณ 2 นาทีก็สำเร็จ เอ้า คันสิเมือก็สิไปเคาะพ่อตู้ก่อน มันเป็นบุญใหญ่ บุญบ้านกาน้าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าญาธรรมเพิ่นเสียแต่ปีกายนั่นแหละ แล้วก็เฮ็ดบุญเก็บกระดูกเข้าธาตุ เฮ็ดหยังพ่อตู้ เฮ็ดหยังวะ
ซื้อข้าวหมู
สิได้กลับเด้อ เมือมาตอนเช้า
เออ
หมอน่ะเพิ่นอยากเมือหลิ้นบุญบ้าน
บุญบ้าน
ญาธรรมเพิ่นเสียนะ เสียแต่ปีกายนี่แหละพ่อเฒ่า แล้วเก็บกระดูกเข้าธาตุ เฮ็ดบุญ บุญใหญ่เลยแหละ บุญบ้านสนามไช มื้อสุดท้าย
อันใส่กระเจนะ เอากระเจน้อยนั้นพอจังเฮาได้
โอ้
พอเฮามันนั้นรถ ลูกพะลอกทางไหน
<laughs>
ลูกพัดเข้าทางใด เข้าทางโรงเรียนบ่
บ่ มันมีสองหน่วย
ฮะ
เจ้าให้เฮาสองลูกสองหน่วย เฮาก็ล็อกทั้งนอกทั้งในเลย
พัดพอไปจ่าย พัดไปเอาพัดล็อกแล้ว บ้านนี่นะว่าล็อกเข้าบ่ได้มันนั่นนะ
มันมีสองลูกได้เจ้าให้เฮานะ
เออ สองลูก
เออ เฮาสิล็อกลูกนั่นบัดนี้
ฮะ
เฮาสิล็อกลูก
ล็อกหมอนี่ แล้วหมอนั้นแล้วพอเฮาไต่ไฟนะ อันตัวนั้น ตัวนั้น ตัวเบิ่ง เออ อยู่ดีนี่
โดย สิมานำเด็กน้อยซะนะ มื้อมาอีก มื้อ สิโทรบอกลาวเลย ซื้อสีมาทา แล้วก็สิซื้อไม้มอบมา
เออ สีทาเท่าไรลูก
ครับก่อน ว่าสิแกงหน่อไม้ก็บ่ได้แกงละมื้อนี้ มื้ออื่นเอา หน่อไม้ก็เอามาเลยหน่อไม้
โอ้ยตาเอ้ย หมดโชคนี้แล้วพักได้หมดเงินแล้ว <laughs> เขาเฮ็ดแล้วนี่ก็พักแล้ว อย่างว่าเขาจะเข้าเวเพิ่นว่าซะ
เฮ็ดเพดานนี่ได้
แล้วเวตัวนี้ก็จะได้พักเฮ็ดนาบ่ได้ไร
เด้อ สิได้โจะก่อนบ่
เฮ็ดนาบ่ลูกก็ดิ
บ่ได้ เฮ็ดนาข้าวสาร ซื้อกิน บ่ได้เฮ็ดนา ซื้อข้าวสารกินแต่ละปี
เฮ็ดนาเป็นข้าวสาร
เฮ็ดนาข้าวสาร
มันลงต้ม เอา
หน้าข้าวสาร เฮาบ่อยากกลับ แต่หมอน่ะเพิ่นอยากกลับแฮง เมือหลิ้นแฮง
เอาอิงตามเขาแล้ว
พอดีเลยมื้ออื่นนี่ ไปเอาพวกนั้นมาอีก เด็กน้อย
มันก็มา นี่แหละ อิงใส่หมู่นี่แล้ว
แม่น
มือคันมือนี่
ก็มันบ่ไกลดอก ก็ประมาณ 25 หลัก ขึ้นไป เกือบ 30 ได้เนาะ ฮอดบ้าน ก็ไกลพอสมควรอยู่
บ่ค่ำ
บ่ค่ำ แล่นรถประมาณ 30 นาทีฮอด 30 นาทีฮอดบ้าน
มีโพด เขาได้เลยโพย เฮ็ดนำมือ เฮ็ดเขาเฮ็ดกายตุ้ม ได้ผู้และบ้านนี้ ผู้ใหญ่นี่มันได้ผู้ จักเพิ่นจะโตแล้วมีกาบ่มีหูเนาะ ไผดินโหมเด้ก็คือว่าแหละ อดีตโพก็ส่งขัง ส่งขังงัวขังควาย มันก็ยังบ่อยากโลด มีเขาฝันตัวหนึ่ง <laughs> อันนี้เลยแหละ คนฝันงูยเบ้ย ฝันก็ฝันแล้วเนี่ยมันถอยวะ ฝันก็โตมัมก็โผนี่
เขาติ เขาผ่าพันงัว
ฝันมันเข้า เขาโซนเขา มันดื้อ <laughs> แล้วว่าเขาจังฝัน มึงได้โขได้หนูว่าแต่ว่าโขแล้ววะ
มันดื้อเนาะ
จะได้ตัวโป้จะไป เดี๋ยวจะแทงเขา ถึงไงแทงมันมืด
โอเค มีแต่ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็สิได้กลับเนาะ โดย เพิ่นให้เก็บเสื้อผ้า ว่าสิแกงหน่อไม้มื้อนี้ แต่ก็ <laughs> ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องก็ แกงหน่อไม้ แต่บ่ได้ใส่หยังดอก แกงแต่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย สองมื้อมันบ่เหี่ยวติเนาะหน่อไม้เนาะ หึ บ่เหี่ยวบ่ เอ้า อาบน้ำอาบในแล้วก็สิเมือกะ เมือสภาพนี่บ่ ฮะ
นุ่งเสื้อตัวเดียว
อาบอยู่เฮือน อ่ะ โอเค ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันอยู่เฮือนพุ้นแหละ
บ้านเฮาก็ได้มี เมือปั้นซื้อกิน เพราะว่าลูกยา ให้ลูกกินยา
บ่ อันนี้ก็โสดเด้อพี่น้องเด้อ โสดมาแต่ไทย <laughs> เรื่องของเรื่องแนวนี้ ลงไปเฮ็ดงานสองผัวเมีย กลับมาเป็นหนุ่มโสดบัดนี้ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ย โอเค
แมงเม่ามันตอมดอกไฟอะ
ฮะ
แมงเม่ามันตอมดอกไฟ เอ้า ความหมายมัน
เออ
แมงเม่ามันตอมดอกไฟเนาะ ลงแสงสี
ลงแสงสี
ไปทับลาบ
เอ้า ลูกสาวเพิ่นก็ใหญ่ส่ำน้องทองพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่มันไปบ่มุมกุ้ม ไปบ่รอดเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ก็จำเป็นได้เลิกได้ลากันคนเฮา อันนี้เรื่องจริงเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าสร้างประดงประเด็น โอเค หากเลิกกันประมาณแต่โดนแล้ว เพิ่นก็ประมาณ 5-6 เดือนพู้นละ ก็คือว่าละ อยู่นำกันมาแฮงโดนเนาะ เป็น 10 กว่าปี อ่ะ โอเคพี่น้อง บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้า